สำหรับไปขึ้นศาล
ค่ะ
อันที่ของคุณอ้อมเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะก็ไปขึ้นศาลมานะคะเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกาที่ผ่านมานะคะคดีของคุณอ้อมพัชมนก็เป็นคดีฉ้อโกงนะคะเป็นคดีอาญาก็ลูกหมีก็ไปในฐานะที่ลูกหมีเป็นพยานอยู่ในคดีนี้นะคะก็ได้ไปเจอจำเลยนะคะ แล้วก็ศาลก็ตัดสินนะคะว่าจำเลยต้องติดคุก2ปีนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยจำเลยก็มีการประกันตัวไปเรียบร้อยแล้วค่ะก็เขาก็น่าจะยื่นอุทธรณ์นะคะนั่นก็คือคดีของอ้อมส่วนคดีของลูกหมีที่เป็นลักษณะของเหมือนของอ้อมเลยเนี่ยก็คือเป็นคดีอาญาเป็นคดีฉ้อโกงเหมือนกันนะคะเพราะว่าลักษณะการหลอกลวงร่วมลงทุนเนี่ยของลูกหมีเป็นกระเป๋าของอ้อมเป็นธุรกิจคอลลาเจนแล้วก็ ในความเป็นจริงเนี่ยไม่เห็นเรื่องของคอลลาเจนใดๆเลยแล้วก็เรื่องของกระเป๋าใดๆเลยนะคะก็รูปแบบการหลอกลวงวิธีการลักษณะค่อนข้างคล้ายกันไม่ว่าจะเป็นการโอนเงินหรือต่างๆแต่ของลูกหมีเนี่ย ยอดเนี่ย2 ล้านนะคะของอ้อมเนี่ยยอด1,100,000อ้อมศาลจำคุก2 ปีนะคะลูกหมีคาดว่าถ้าคดีของลูกหมีชนะยอด2 ล้านลูกหมีก็ถามทนายเดชานะคะว่า เคสเราเนี่ยจะติดคุกกี่ปีอาจารย์เขาก็บอกว่าการโอนเงินของเราทั้งหมด32 ครั้งเนี่ยให้คูณ2 เดือนนะคะแล้วก็ออกมาก็เป็นน่าจะเป็น5 ปี 3 เดือนนะถ้าเราชนะนะคะแต่ถ้าเราแพ้ก็เดี๋ยวดูคำตัดสินคำสั่งของศาลอีกทีนึง คดีของลูกหมีคดีนี้ก็น่าจะหนักสุดนะคะเพราะว่ามันเป็นคดีฉ้อโกงแล้วก็ ศาลนัดคดีของลูกหมีครั้งต่อไปในวันที่3 4 5 เดือนกุมภาพันธ์เมื่อไต่สวนทั้งสองฝ่ายเสร็จแล้วเนี่ยลูกหมีก็คิดว่าน่าจะอีก1 เดือนในการตัดสินเลยก็น่าจะแบบประมาณมีนาคดีนี้น่าจะสิ้นสุดลงอะค่ะ ส่วนคดีอื่นๆมันมีทั้งหมดเลยเนี่ย เราเป็นโจทก์6 คดีแล้วก็เป็นจำเลยอีก2 คดีรวมเป็น8 คดีก็ยืดยาวจนถึงปี 6970 แน่นอนค่ะ
ย้อนกลับไปวันขึ้นศาลวันนั้นที่ลูกหมีได้เจอทางด้านคุณครูไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็เจอคู่กรณีนะคะเราก็ไปถึงก็ได้เจอค่ะได้เจอแล้วก็พอตอนที่ศาลอ่านคำสั่งนะคะคำพิพากษาเนี่ยทางฝ่ายของ ทนายของจำเลยเนี่ยเขาก็ขอให้ลูกหมีออกนอกห้องนะคะไม่ให้ฟังเราก็ยินดีค่ะศาลท่านพูดเราก็ออกจากนอกห้องแล้วพอที่ศาลตัดสินเรียบร้อยแล้วตอนที่คู่กรณีเดินออกมาก็เผอิญได้สบตากันนิดนึงอะค่ะก็
เป็นยังไงคะ
เป็นยังไงบ้าง moment สบตาตอนนั้นลูกหมี
ก็ สิ่งที่เราเห็นนะเนาะคะก็คือจำเลยเขาก็คงแบบดูเครียดนะคะก็ดูตาแดงก่ำ ตาโตอะไรออกมาแล้วก็เหมือนแบบ ได้มีลูกหมีนั่งอยู่ก็เพลินมองแบบ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ อันนี้คือเขามองพี่ลูก
ว่ามอง
มัน
หมีเลย
พี่ลูกหมีหรืออะไรยังไง
ใช่ค่ะเพราะตำรวจพาออกไป5ตำรวจ5ท่านพาจำเลยออกไปแล้วเผอิญเรานั่งอยู่หน้าห้องเขาต้องเดินผ่านลูกหมีที่นั่งอยู่หน้าบัลลังก์1ชั้น4อะค่ะก็เลยได้สบตาคุณจำเลยเราก็แผ่เมตตาให้เขาอะค่ะก็แบบสงสารเนาะแล้วก็อยากให้จำเลยก็คงสู้อุทธรณ์ไปก็ให้กำลังใจจำเลยอะค่ะเพราะว่าตอนช่วงนั้นประมาณ 10:30 ก็คงกว่าจะ ยื่นให้ศาลอุทธรณ์กว่าจะ ให้ประกันตัวก็ค่อนข้างเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จำเลยก็คงมีประสบการณ์ชีวิตที่ค่อนข้างเริ่มแตกต่างไปเรื่อยๆค่ะ
เหมือนพี่ลูกหมีบอกว่าเอาเงินมาคืนง่ายกว่ายื่นอุทธรณ์
ค่ะ ลูกหมีพูดตลอดเลยค่ะเป้าหมายของชีวิตลูกหมีคือต้องการเงิน2 ล้านคืนที่หมีลงทุนไปคุณทำสัญญาเงินกู้มา2 ล้านถ้าคุณบอกว่ายอดเงินต่างกันแค่1.5 ล้านแล้วคุณจะเซ็นทำไม
อืม
คุณมีวุฒิภาวะคุณบอกศาลว่าคุณเล่นละคร 60-70 เรื่องคุณมีชื่อเสียงคุณมีเกียรติยศในชีวิตคุณแต่คุณมาบอกว่ายอดเงินมันไม่ตรงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือศาลแพ่งเขาก็พิจารณาอ่านคำพิพากษาแล้วก็เขียนชัดเจนเลยว่าจำเลยดูแล้วเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถแล้วก็ประกอบอาชีพได้และจำเลยรู้ว่าการที่เซ็นอะไรไปนั่นคือปัญญาชนที่รู้นั่นก็ศาลเขาอ่านตัดสินแต่ลูกหมีก็เชื่อว่าจำเลยเป็นคนเก่งแล้วก็มั่นใจแล้วก็ มากความสามารถก็คงจะผ่านพ้นชีวิตต่างๆไปได้ด้วยดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รอสู้กันต่อไป
พี่ลูกหมีคาดหวังไหมว่ามันจะจบอะไรใช้เวลาเท่าไหร่หรือเราคาดอะไรดูมันยืดเยื้อยาวนาน
ค่ะ ตอนนี้ก็คาดหวังเป็นคดีเป็นเคสไปนะคะก็ไล่ไปตั้งแต่น่าจะ กุมภาปีหน้าค่ะ
อ๋อ
69กุมภามีนาไล่ไปเรื่อยๆนะคะจนสุดท้ายก็น่าจะไปจบอยู่ที่ไม่ปลายปี69ก็ต้นปี 70 ในคดีชั้นต้นนะคะนี่ชั้นต้นแต่ได้ข่าวว่าทุกคดีของที่เราเริ่มตัดสินแล้วเนี่ยจำเลยก็มีการยื่นอุทธรณ์
ต้นปี 70เหรอ อ๋อ เออ
จำเลยก็แบบสู้เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็ต้องรอดูกันต่อไปในชั้นอุทธรณ์ต่อไปด้วยแต่ทุกคดีของลูกหมี6คดีอะค่ะก็ศาลประทับรับฟ้องแล้วก็คดีมีมูลก็เลยไม่ได้กังวลอะไรต่างๆค่ะก็รอเวลาอย่างเดียวค่ะ
อะไร
รอผลกรรมทำงานค่ะกรรมฝั่งลูกหมีด้วยนะคะนี่ก็ได้รับกรรมอยู่นะคะตอนนี้คือรถก็เสียตลอดนะคะ
อ่า เออ
<laughs> ก็คือไม่มีเงินซื้อรถใหม่ก็ต้องใช้ชีวิตแบบประหยัดประหยัดเราระวังตัวเหมือนกันนะคะใช่เงิน2 ล้านของลูกหมีมันมีคุณค่ามากเพราะของเขารวยไงจำเลยรวยก็นะคะ
เออเราลงงาน เออพี่ลุงมีอยากฝากอะไรไหมตอนนี้การลงทุนกับวงการบันเทิงโดนกันเยอะแยะมากมายอะไรเลยเยอะไปหมด
ค่ะ ก็จริงๆเลยตอนนี้ก็ฝาก ให้กำลังใจเจ้าหนี้คนที่โดนหลอกนะคะไม่ว่าคุณบอยปกรณ์คุณต้นหอมหรือว่าหลายๆคนนะคะที่แบบ
แก๊งเออ
สูญเสียเงินไปหลักล้านนะคะจะหลักแสนหลักล้านมันเป็นเงินที่ทุกคนทำงานหามาได้ก็ให้กำลังใจเจ้าหนี้นะคะแล้วก็อยากจะบอกลูกหนี้อะค่ะบางที การแสดงหรือคำขอโทษอะไรต่างๆเนี่ยมันต้องออกมาจากใจแล้วก็ ทำวิกฤตอันนี้ให้คุณ ทำเป็นโอกาสคุณต้องไปทำงานขายของหรือจะทำอะไรก็ได้คุณต้องลดตัวตนลดอัตราลงเพื่อให้คุณอยู่มีที่ยืนในสังคมแต่ถ้าคุณยังไม่สำนึกแล้วก็ยังกลับตัวไม่ได้เนี่ย จากที่มันหนักอยู่แล้วก็จะหนักขึ้นไปอีกต้องเชื่อลูกหมีนะคะเพราะลูกหมีประสบการณ์ก่อนเพื่อนๆน้องๆ
ก็คือถ้าใครมีปัญหา
ค่ะ
มาแนะพี่ลูก
ตอนนี้ใครมีปัญหาก็มาปรึกษาได้นะคะแล้ว
ทักมาแนะนำ
อ๋อ
ก็ปรึกษาให้กำลังใจเนี่ยหนักเลยนะคะเอากำลังใจกลับไปเชียร์เต็มที่เมื่อกี้บอกบอยให้กำลังใจบอยนะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ อ๋อ
ค่ะ
โอเค
ค่ะ